สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับบุญผ้ารวยแล้วก็ใจบุญนำโชคผ้ารวยคือกัน
เห็น ค่ะทีมงานบุญบ้านรวยอะเนาะพ่อเนาะ
ครับทีมงานบุญผ้ารวยทุกผู้ทุกคนร่ำรวยแต่ยิ่งข่าวว่าร่ำรวยกันปังๆกัน
ป้าด ก็ได้อยู่พ่อแต่ว่า
ของอาจารย์กระเถือกเนาะอาจารย์ไข่เนาะ
จ้า ค่ะ
อาจารย์ไข่ 9191ยังก็519แต้มเดียวคนเลย 419 เนาะ
ค่ะ 419 เนาะเพิ่นให้เนาะ
โอ้สุดยอดเลย ได้น้ำเพิ่นอยู่เนาะ
พ่อ พ่อได้หลายบ่ล่ะงวดนี้พ่อ
อันมันไปหนักลางแต่บนก็ติดไว้น้ำแน่บ่เต็มร้อยปานไหน
งวดค่ะ เห็นพ่อโทรมาแต่เช้าๆแสดงว่าพ่อได้แล้วเด้อนี่สนอก
ว่าที่เอาเหล็กตะล่างไปให้นั่นละตะก่อน
เดี๋ยวเด้ออันของพ่อไหนเนาะพ่อวงกลม แต่ว่ากับ FC ก็สิถืออีดอกตี้เนาะพ่อให้ล่างออกบนเนาะ19ตรงๆวงกลมพร้อมเนาะพ่อเนาะ
พ่อก็ว่าให้ติดบนน้ำมันก็แม่นอีหลี
จ้า
มันเป็นเจ้าสาราเรียกพ่อเลยคันเฮาถือแต่ลางมันสิเรียนขึ้นบนปั๊บเลย พ่อก็เลยไปกันไว้น้ำ
จ้า เลขดับนี่อยู่เนาะพ่อเนาะดับเฮาอยู่เนาะ
โอ้ยเก่าเจ็ดมันบ่เด่นนะเพราะว่า พ่อก็บ่อยากเว้าแห้งนะมันไปชนเลขมันเขา
จ้า จ้าแต่ว่าเลขดับเฮาดับอยู่เด้01กับ64
บ่มาแล้วคันมาก็มา47 48พอมา48 49มันบ่มาเนาะ
มันเป็น47มันดังละพ่อ49ดังดัง จ้ะ
เอามาเนี่ยเอาเรื่องเลขตารางเขาก่อนเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเด้อพ่อเด้อเดี๋ยวหนู อันนี้ แป๊บนึงให้ตารางแป๊บนึงเนาะ
ครับ
นี่นะ นี่ เดี๋ยวขอเขียนชื่อพ่อไว้ก่อนกินข้าวไปละพ่อ
แต่กินนี่แหละขนมปังครับ นมกล่องนึงกับกล้วยน้ำว้า3ใบ
อืม
3หน่วย
กินง่ายแต่พ่อ
ง่ายอยู่เลยล่ะพูดละเที่ยงผมจะเที่ยวอีกวัน
อ๋อตอนนี้พ่ออยู่ไสนี่
เดี๋ยวนี้ก็อยู่กรุงเทพคือเก่าล่ะเฝ้าโรงงานนี่เพิ่น
อ๋อ สงกรานต์มาบ้านบ่พ่อ
ครับครับว่าสิเมื่ออยู่
พ่ออยู่จังหวัดใดก่อนอยู่บ้านใดก่อน
อุบลอำเภอเมืองเฮาน่ะล่ะทางไปอำนาจเจริญ
อ๋ออยู่อุบลอุบล
ครับ
จ้า อ่ะพ่อว่ามาเลยบัดนี้พ่อ
เสี้ยน เพิ่นบ่ค่อยนอนเสี้ยนอุบลบ่ค่อยปล่อยเนาะ
แม่นบ่เส้นอุบลบ่ค่อยมีแม่นบ่พ่อเธอร่วมฝากซื้อปากกานะ
ไม่อันสู่อุดรบ่ได้อุดรนี่เก่งแต่ละอาจารย์นี่
อุดรหลายแม่นบ่พ่อ
ยอมรับ
เอาสองอัน
โอ้สุดยอดสุดยอดแต่ละอาจารย์นี่บ่เป็นธรรมดา
อุดรเซียนเลขหลายบ่มักเล่นหวยหลายบ่หือคือหลายแต่พ่อ
อันเพิ่นก็เก่งถือของเพิ่นอยู่เด้เฮาก็เบิ่งเพิ่นไว้นำ
จ้า เอาบัดนี้เฮามาเข้าเรื่องเลขเลยเนาะพ่อเนาะ
อัน ครับครับครับเอาตารางบนบวกล่างซะก่อนเนาะ
จ้า
0เขียนแนวนอนนี่เขาละ012
012
345
345
678
อ๋อเขียนถือว่าหลัง6
678ก็วงกลมไว้ก็แล้วแต่ แอดมินบรรณัด
จ้าพ่อ
บานนี้ก็ ตารางล่างบวกบนแล้วบานนี้
ตารางล่างน้ำบอกงวดนี่
<laughs> เอาตารางล่างอีก
โอ้ จ้าพ่อ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวอันนี้ตารางบนเนาะ
ครับ บนบวกล่างบานนี้ก็ล่างบวกบน บานเท่าไปตัดขาด มันบ่ได้ทุนขึ้นนะ
จ้าพ่อ
แต่ ตารางล่าง ติดบนเลยน้ำ890
โอ้หนูเขียนผิดตัวนี่890ต้องมาทั้งทีเนาะเขียนเป็นลายเนาะมื้อนี่เขียนผิด
เขียนลายนอนลายนอน
เอาไหมพ่อ
890 890
ทางเครื่องแม่พ่อบอกทางเครื่องหนูไหมหนูเฮ็ดผิด
เอาเท่งก็ เขียนแนวนอนก็012
อ๋อ012
345
345
678เลขมันเลี่ยงกันเลยนะงวด
จ้าบัดนี้ล่างพ่อ890เอาหยังจ้า
123
123
451
451จ้า นี่ถึกแล้วบัดนี้
ต้องกลมบ้าง
เฮ็ดตารางผิด
ครับ
บ่จับคู่ให้บ่พ่องวดนี้
ไปครับ
บ่จับคู่ให้บ่งวดนี้
จับอยู่เขาเป็นกระแสเพราะว่าบ้านฝัน
อ๋อว่าในฝันเนาะรอบฝันประกอบเนาะพ่อเนาะ
ครับเพราะว่าจับเป็นกระแสให้ FC เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งหาเพิ่นมักหาเพิ่นบ่มักให้เพิ่นจับเอาเอง
จ้า จ้าพ่อ
ส่วนบนบวกล่างนี่มันก็มี85
85
82
82
83
โอ้82กับ83นี่ก็มักแห้งแต่เนาะบัด
แต่17
ค่ะ
27
27
30
30
พ่อไว้สักก่อน
พ่อไปตะก่อนเนาะพ่อบนบอกล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า
นั่น ลงมาทางล่างบวกบนมัน
อ๋อ สลับกัน จ้าพ่อเดี๋ยวอันนี้เป็นอันนี้เนาะ
83
83ตรงกันตัวนี้
ครับ59
59
48
48
81
81
30กัน58
กัน58จ้าพ่อ
เอาเท่านั้นละ
พ่องวดนี้เฮาบ่มีเลขดับบ่พ่อ
เลขดับเด้อเลขดับเด้อ80เลขดับ
แม่ เลขดับ80
62
62
62แต่ว่า 18 18บ่ดับเด้อมันชน18บ่ดับ
25 18ไม่ดับเนาะ วิ่งตัวไหนพ่อวิ่งเด่นๆมาจากโตนะคะพ่อได้บ่วิ่งตัวไหน
ว่าใส่เลขผิดตัวอันตารางล่างน่ะมัน452เด้มันจังแม่น
อันนี้เป็นที่
หรือ 451
โอ้ที่หาสองบ่
ถ้ามัน452อ่ะนะมันเลขมันซ้ำกัน มัน1 2ตัวซ้ำบ่
จ้า
โอ้ย1 2ตัวมันส้นหนึ่งเนี่ยก็ว่ากันเอาหนึ่งนั่นละเอาหนึ่งนั่นละ
วิ่งหนึ่งนะพ่อ
มันส้นเนี่ย
จ้า
มันส้นจังสิจังไหนล่ะแต่ว่าก็แล้วแต่ FC เพิ่นแล้วแต่แอดมินเพิ่นแต่ว่าบ่ก็มักหนึ่งก็มักแปดนั่นละ
อืม
พอเลขมันเด่นแปด
เด่นแปดอีกแล้วเด่นแปดทุกอาจารย์เลยพ่องวดนี้
มันเด่นแปดแต่ว่าเข้ากันล่อง เด่นแปดล่องสามนะ
เห็นบ่เลขเสียใหญ่ก็เด่นก็ให้8กับ1ในงวดนี้พ่อ
โอ้ยมันก็มาของคนตอนนั้นแหละ
แต่ว่ามันสิมาตัวหนึ่งนี่พ่อสมัครห้างเดียวกับมาใส่กันได้ไหมพ่อ
ให้พอฝันแต่ก่อนพอฝันดีอยู่ว่าเราหันกัน เรียกล่างมันออกก่อนแม่นบ่
แมนแมนจ้ะเลขเล่าออก91ก่อน
เรียกล่างออก19กับ61แม่นบ่
ค่ะแมนพ่อแมน
นั่นละนั่นละพอฝันนั่นก่อนเรียกล่างออกขึ้นหนึ่งฝันว่าพญานาคมาหา
ล่าบ่แมนซื่อๆได้บ่นี่ ออมสินพร้อมพ่อ
อัน พญานาคเพิ่นมาหาตัวบ่ใหญ่ดอกเพิ่นลอยมาน้ำจีดินนี่ละยาวประมาณ4 เมตร 5 เมตรนี่ละเพิ่นหันยกหัวมีหอนแดงๆ
โอ
พอก็เลย้ว่าถ้าพญานาคมาหานี่ลอยมาน้ำดินบ่19กับ61
โอ้ยหนูนำ 61นั่นล่ะ
เพราะว่าที่ว่าไว้ฟังอยู่บ้านมันไม่ออกเลขลาวแล้วบ้านพอก็เลยว่าฮะมันมาออกเลขไทยอีก
จ้า
มันก็แม่นอีหลี19
มาออกตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
กันฝันเห็นพญานาคแดงๆนี่รางวัลที่หนึ่งโลดเด้อ
แม่นบ่
แม่นกันเพิ่นแดง กันเพิ่นลอยอยู่ทั้งอากาศมันลอยสูงๆนั่นเก้าโลด รักเก้าโลด
เก้า พญานาคนี่ตีบ่เป็นเจ็ดแม่นบ่พ่อ
บ่ถือคนไหนเด้4 7 9กับ1 โลด
ต้องตีเก้าบ่พ่อ
9กับ1กับ6กับ1
อืม
ถ้าเพิ่นลอยอยู่สูงนั่น95 96 98ไปโลด
ค่ะ
เดี๋ยวพอว่าบอกไฟมันขึ้นบ่สูงก็บ่สูงเนาะ
ครับ
<laughs>
แม่นแม่นบั้งไฟขึ้นบ่สูง
มันติดข้างเลยที่แรกก็เกือบออกตัวเก่าตัวล่ะ
ว้ายเห็นว่าพ่อว่าอุปกรณ์มีปัญหา
มันเอา เพราะว่าอันเอาเลขหกหนีเท่านั้น
เฮ็ดหน่อยๆไหม
ติดข้างแน่นจริงๆที่แรกเพราะว่าเลขออกตัวเก่าครับ
แปดบ่ ที่แรกอันที่จริงมันสิเป็นอัน915กับบ่จักล่ะพ่อ
มัน ว้าย ว่ามันได้โต๊ดอยู่นั่นแหละได้ไม่บ่ละโต๊ดนั่น
บ่พ่อบ่ได้โตดดอก
ได้วิ่งน้ำเลขวิ่งอาจารย์คนนั้นละเนาะเชี่ยนเสียใหญ่เนาะ
จ้ะ แม่นแม่นได้น้ำเสียใหญ่เพิ่นล่ะเพิ่นฟันเก้าบนล่ะพ่อ เกียบแม่นบ่ได้
นั่นแหละนั่นแหละดีใจน้ำดีใจน้ำ
จ้ะเกียบแม่นตาย
ดีใจน้ำเพิ่น
อันนี้หกเป็นหยัง
อาจารย์ไข่กับ
หกนี่ไหมเขียนใหม่ไหมเอาเฮ็ดผิด
สุดยอดคือกันอาจารย์ไข่ แล้วแต่ละเนาะเวลายังบ่ล่ะ
หก จ้าพ่ออวยพ่อไหน FC เอาแน่พ่อ
ทีมงานของบุญผ้ารวยเฮาก็ให้
เออแปดเนาะ เออ
โตๆมันๆปังๆคือเก่าเด้อ
จ้าพ่อ
FC เพิ่นก็ทุกผู้ทุกคนก็ยังให้กำลังใจทีมงานเพิ่นบุญพารวยพ่อเถิดไปได้กำลังใจนำมาละเบิ่งเอาจับเอาถ้าพ่อเถิดจับบ่เข้าตานี่
ค่ะ
พ่อก็ให้พ่อฝันอีกสักวันใกล้ๆมือมันบุละ กะว่าสิเฮ็ดจักสองจิบงวดนี้
เอาสองงวดพ่อเอาสองเก็บพ่อบ่พ่อ
เอาสองจิบพ่อ
อ๋อบ่
ครับผมสุขดีเด้อ
เอาปังปัง จ้าขอบคุณพ่อหลายๆค่ะ